สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ คลิปนี้ผมนำพระคงลำพูน มานำเสนอ และเปิดในราคา 1 ล้านบาทนะครับ สำหรับท่านที่ดูแท้ดูถูกใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ID ไลน์ 0996548794 นะครับ พระจะเป็นเนื้อ ดินนะครับ เนื้อดินออกแดง เนื้อจะเป็นเนื้อละเอียดนะครับ มีไขคาบจับด้านหน้าองค์พระนะครับ ด้านหลังก็ มีนะครับ ด้านหลังก็มี ด้านบน จะมี ใบโพนะครับ ผมว่ามันเป็นใบโพนะคงไม่ใช่ใบบัว เพราะว่า พระเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะนั่งใต้ร่มโพ ก็ด้านบนต้องเป็นใบโพ ใบโพทั้งหมดมีข้างละ10 ใบนะครับ กิ่งจะใหญ่กว่าก้านนะครับ กิ่งเนี่ยคือกิ่งเนี่ยตรงกลางนี่คือกิ่งเนี่ยแล้วในก้านคือตรงไปถึงใบ กิ่งจะใหญ่กว่าก้านนะครับ มันเส้นไม่เท่ากันนะครับ แล้ว ใบเนี้ยใบสองใบเนี่ยมันจะดูไม่เนื้อไม่เต็มนะครับ มันเป็นหลุมนะ แล้วใบด้านซ้ายเนี่ยใบ ที่ชิดขอบตรงนี้นะตรงนี้นิ้วมือเนี่ยมันจะไม่ชัดนะครับ คือจะไม่ชัดเจนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนไม่เต็มใบ แล้วก็เป็นหลุม ตรงเส้นรัศมีเหนือเกศานะครับ ก็จะเป็นเส้น โนนชัดเจนนะครับ ด้านทางใบหูซ้ายเนี่ยมันจะมีเส้น3เส้นนะครับ วิ่งออกไปถึงเส้นรัศมีนะครับ จะมองเห็นชัดเจนนะครับ3เส้น ปลายคางจะเชิดขึ้นนะครับ ดูด้านข้างแล้วปลายคางจะเชิดขึ้น เห็นใบหู เห็นลูกตา จมูกจะดูสึกไปนะครับ ปากจะเห็นว่าเป็นคือปากขององค์พระ แต่ ดวงตาจะดูชัด ถ้ามองไกลๆนะ เส้นด้านข้าง ที่ มี2เส้นเนี่ยเขาเรียกเส้นประภามณฑลนะครับ เห็นเขาเรียกกันประภามณฑล ถ้าผมเรียกผิดก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ปลายของเส้นมันจะชนกับต้นแขนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ ที่แขนซ้ายด้านในนะฮะมันจะมีเหมือนเนื้อเกินนะครับ ลักษณะเนี่ยมองเห็นชัดเจน แล้วก็ดูเป็นเส้นเป็นเนื้อเกินขึ้นมา สะดือคล้าย จะออกกลมนะครับ นูนเด่นชัด มือซ้ายที่วางบนหน้าขาเนี่ยปลายของมือซ้ายจะไปจดท่อนแขนล่างมือขวานะครับ ลักษณะนี้ครับ แล้วที่มือซ้ายเนี่ยมีหัวนิ้วมือนะครับ เห็นหัวนิ้วมือชัดเจนนะครับ ใต้ท้องแขนเนี่ยจะมีคล้าย แบบเนื้อ มัน เรียงกันนะครับ แล้ว มันจะดูแบบ ไปจนสุด ใต้ข้อศอกซ้ายนะครับเนี่ย ใต้ท้องแขนด้านซ้ายนะครับ ระหว่างท้องแขนด้านซ้ายกับ หน้าตัก มือขวาจะวางที่ เข่าขวานะครับ เท้าซ้ายจะสอด เข้าไปอยู่ด้านในเท้าขวานะครับ เท้าขวาอยู่ด้านนอกเป็นการขัดสมาธิเพชร แล้วด้านในเนี่ยครับ ตรง บริเวณเนี่ย จะมีเส้นเล็กๆตรงๆนะครับ คราวนี้ ไข่เนี่ยมันจะบังอยู่ต้องมอง ต้องพิจารณาใกล้ๆนะครับ ตรง เส้น ตรงพื้นนะครับ ชิดกับเส้นด้านนอกนะครับ เส้นประภามณฑลด้านนอกเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆตรงๆ บริเวณนี้ครับ อยู่บริเวณนี้ คราวนี้ไข่มันบัง ก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ผมสังเกตดูแล้วมันมี อยู่หนึ่งเส้นนะครับ ชิดกับเส้นประภามณฑลเส้นด้านนอก มาที่ฐานนะครับ ตรงใบบัวเนี่ยมันจะมีบัวฟ้ามบัวหงายนะครับ แล้วมาตรง บัวเม็ดเนี้ย มันจะดูลอยขึ้นไปนะครับ แล้วก็เม็ดต่อมาก็ลอย เม็ดต่อมาก็ลอย มีลักษณะลอยอยู่3เม็ด ระหว่าง เม็ดที่ลอยเนี่ยด้านในจะมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกิน1เม็ด อยู่ด้านในครับเนี่ยมองเห็นชัดเจน นูนขึ้นมา แล้วลักษณะเนี่ยฐาน ที่2ที่3เนี่ยมันจะมีเนื้อเชื่อมอยู่ตรงนี้นะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน มีเนื้อเชื่อม ขอบซุ้มนี่จะไม่เหมือนลักษณะ2ชั้นนะครับ ด้านนอกเนี่ยเขาจะ ไปล้อมรอบไปเลยด้านใต้ฐานจะเป็น2ชั้นเหมือนกัน มีพื้นต่ำกับพื้นสูงนะครับ แล้วก็ด้านในก็ มาที่ฐาน ชั้นสุดท้ายนะครับมาชนกัน มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะไม่เรียบนะครับมีรอยนิ้วมือ อันนี้มีเม็ดแร่นะที่นูนขึ้นมานะที่เจอนะครับ เนี่ย1เม็ดที่นูนขึ้นมาเป็นสีดำๆนะครับ1เม็ด แล้วก็เป็นที่ฝังอยู่เนี่ยเป็นออกแดงๆ1 2 3ด้านหน้าก็มีครับ ด้านหน้าก็มีเนี่ยที่ฝังอยู่นะครับเนี่ย1เม็ด2เม็ด แต่ถือว่าไม่มากนะครับ3เม็ดตรงนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ไม่เรียบนะครับ มีรอย นิ้วมือ มาดูที่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานคือฐานที่ ต่ำเนี่ย กับฐานที่สูงมันจะมี เนื้อ เกินนะครับ เนื้อเกินอย่างเนี้ย เชื่อมจากฐาน ที่สูงกับฐานที่ต่ำเนี่ยชนกันมาเลย พอผมไปดูตามอาจารย์ที่เขา ถ่ายทอดมานะตามที่ YouTube ถือว่าองค์เนี้ย ผมว่าตำหนิ มันมีเกือบครบนะครับใบบัวผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ปลายมันจะแหลมคมนะครับ ไม่ใหญ่เบอร์นะ อันเนี้ยคือว่ามันเหมือนไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ใบเนี่ยคือ มันไม่เต็มอยู่ ตามที่อาจารย์เขาบอกนะครับอาจารย์ใน YouTube เนี่ยแล้วก็เส้นในเนี้ย เส้นใน ข้างเส้นปริมณฑลนะครับใต้ท้องแขนนะครับ มีนิ้วมือ นิ้วหัวแม่มือเส้นใต้นี้นะครับ ใครว่า องค์นี้ แท้นะครับสนใจ ติดต่อมาที่ ID ไลน์ 0996548794 ได้นะครับ ให้ท่านดูว่าแท้นะครับ ถ้าเก๊ท่านก็ผ่านไป สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ และช่วยกดติดตาม กดถูกใจ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ